สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้องตอนนี้ก็พากัน ธุดงค์หาอยู่หากินแต่ว่าคิดว่าคือสิบ่ได้กินหรอกครับเพราะว่า
นี่ดีรองเท้าขาด
มันมีแต่ปลาแต่ปลาเข่าพี่น้องบ่ได้ซุยเข่าดอกคิดว่า พากันอาบน้ำอาบท่าเรียบร้อยแล้ว ก็สิพากันย่าง ธุดงค์เลาะหาแนวอยู่แนวกิน คือเก่า สามสาวดาวรุ่งคือเก่า
เอาต้นหมากตัวนี้
เจโยกเจตอ
ต้นหาด
เจโยกแล้วก็เจต่อนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องสุขุสุคนนะคะ
ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ รอเจบีดว่าจะสอดบ่สอดเพราะว่าเจบีดว่าจะมามือนี้
บ่ได้ค่ะพ่อเกินกำหนดลาแล้ว
รอดูค่ะ ถ้าไม่มาจะโทรตามแล้ว
ขันมาม่าคือแต่งเสื้อผ้าที่เหลือคือส่งขึ้นบ้านเลยค่ะ
เอากระจุบ่เหลืออย่างแต่แรกนะ
ฝากถึงเจเบียดนะเจบีดเจฮาร์ดบีด
เพราะว่าเราควรไปแล้ว
<coughs> ตอนนี้ทุกคนหายอภัยแล้วค่ะ
มาได้แล้วนะแม่
กลับขึ้นมานะคะ
เจฮาร์ดเก็บกลับไปแต่แรกแล้วนะคะ เหลือแต่กองเป่าไว้
เหลือแต่ห้อยบ่เห็น
ทั้งน้ำ ทั้งนะ
เออ
หัง
กับกางเกงในขึ้นล่าของเพิ่นอยู่ในถังน้ำ
กลับมานี่คือเก็บเห็ดขายเลยค่ะตอนนี้ มื้อนี้ก็สิเดินทางไป บ่ไก่นะพี่น้องเนาะพี่น้องเห็นนี่แหละพี่น้องก็สิตีได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
เลขแปด
38งามปานหยังพี่น้อง โอ้ยตะกี้ก็บ่มาพอนี่ เอา
ก่อน
พ่อเห็นรูปอันเห็นรูปหินกันซื้อน้ำเลขซื้อไว้ติบัดนี้ หินลอยก้อน
แม่ได้ไล่ตัวด้วยบัดนี้แม่
บ่เดี๋ยว
83 82อีก อุ้ยทางน้ำส่ง
ความหวังสุดท้าย
นี่ยังกินบ่ได้โลดนะ
เอา บ่ได้ดิ เปียวเข่า
เอาขั้วปะค่ะ
แม่นมันสิบ่กินได้อยู่ติแก้วอ่ะ
แม่นอกหัวขวน
เดี๋ยวตาซาก
นั่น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 
ใส่
นี่เด็กที่มองอันหยาแม่
ใส่
นั่นดิกำลังต่ออยู่ค่ะ
เอา นกอีหยังเกาะ
นกหัวขวน
นี่ดิ
เป็นมากมาก ตะกี้อยู่อันบ้าน
ตอนน้อยๆบ่
ยังมาซ้อมมาสีห้อง
เขาเจ้าเพิ่นได้เปิดแต่เช้าไปนี่เนาะอันนี้แต่เก่าประมาณ10โมงกันบ่
เอาถุงมาใส่กับเขา
จังสิเปิดเนาะ
ค่ะ ครัวเราอยู่ไหน
ปะพดา
ค่ะ นี่ไงเราจะเปิด9 โมงถึง5 โมงเย็น
เบิ่งพี่น้องเบิ่งไดโนเสาร์ปากก่อน ไดโนเสาร์ปาก โอ้ย ได้มื้อเล่นแล้วมื้อนี้ก็ผ่านพ้นมื้อนี้ไป พี่น้องย่างเบิ่งไปซะแล้ว ถ่ายทักทายไป ยามมื้อเช้า มื้อละคลิปสองคลิปไป เอาเพิ่นปิดแล้วพี่น้อง เข้าบ่ได้แล้ว ว่าสิพาไปชมยามมื้อเช้าอีก ก็คือเข้าบ่ได้แล้ว เพิ่นปิดแล้ว เอาพี่น้องเบิ่งไดโนเสาร์ถ่าเด้อ เบิ่งไดโนเสาร์ถ่า เก็บต่อแล้วไปอะ เก็บต่อแล้วไป
เนี่ย
สร้างหยัง
แม่ที่เขาอยู่หม่องทางใด
เวทีเขาต้องไปทางพุ้น เธอจะไปเวทีเป็นบ่
แม่นค่ะ ไปคั่ว ไปเอาเขา
ไปเอาเขา ไป สิพาไป
<laughs>
พุ้นแล้ว เขาต้องย่างตรงไปพุ้น
อ๋อ แล้วก็เป็น
แม่น
ศาลาที่เขานอน
เขาจะลัดหน้าลัดหลังบ่ได้
เดี๋ยวมาหานอกกันรับมาแล้วดิ
บอกเก็บตัวก่อน ไปสินำหาเขาบ่เห็น ไปเอาเข่าเด้อ
เป็นว่าศาลาเก่าเขาก็ได้
โอเค สวย ฟ้าเอ่ยฟ้า เอ้า
อุ้ย มันกินหนอน
กินยังล่ะพี่
อุ้ย แม่มันบินหนี
ไปแล้ว
บอกว่ามันขาดข้าง
ได้บินได้ขึ้นนกเด้
รถนะคะ
โอ้ย จืนคักหลายพี่น้อง มื้อนี้ฝนตก แบบหน้าเวทีกะแฉะ หลังเวทีกะแฉะ
แม่นค่ะ
ว่ามันสิบ่รอดในค่ำคืนนี้
ถึงทางไหมคะ
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด เลี้ยวซ้ายไปหยังโอ้ยยังว่าเลี้ยวซ้ายอยู่
ให้แม่นำทางดีกว่า
เดินตามหลังผู้ใหญ่ เมื่อคืนนี้มันลอยกระทงบ่
คะ
เมื่อคืนนี้มันลอยกระทงบ่
บ่ค่ะ แม่ได้มาลอยบ่
เห็นมาลอย ไม่ก็อาบน้ำอยู่ในสระนี่นะ ลอยกระทงอาบน้ำพร้อม
ทูอินวัน
เออ หาเก็บเหรียญนี่คือสิบ่ทันแล้วเนาะบ่ทันคนแล้วเนาะเบิ่งทรงนี่ พี่น้อง อาสิหาเก็บเหรียญลอยกระทงนี่ คือสิบ่ทันแล้วล่ะเบิ่งทรง
ไปเบิดแล้ว
ไปเบิดแล้ว
ใหม่นะคะ แล้วก็
เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดยังวะ
ไปกันนอกกันมันนี่ ไม่คือขนมดีนี่ อุ้ยไงข้าวคั่ว หัวนะ
เตยลาเตยใจเรียบร้อยแล้วอาบน้ำอาบท่าพี่น้อง หาซวยเขาซวยน้ำบ่มีหยังขายเพราะว่ามันเป็นมีตั้งแต่ นี่เนาะเขาเอิ้นคาเฟ่ล่ะเนาะ
แม่นค่ะอยู่ในบริษัทเขาละบัด
แม่น
มีแต่คาเฟ่ไหมคะ จ้า ยังไม่ได้อะไรเลย
บ่มีหยังขาย
ฮะ ถุงเปล่า <laughs> อันนั้นนี่
ถุงเปล่าเขาอยู่บ่ว่าถุงยาง มันอยู่กลางไฮ่นาเนาะ
กินข้าวกับน้ำพริก
น้ำพริกกับทอดหมูแม่เอามาแต่หลังสงกรานต์นั่นหัวก็เลียวเบิ่ง
ปีที่แล้วค่ะ
หัวก็เบิ่ง คือสิกินได้อยู่ดอก
เช็คเบิ่งก่อนกินได้นะคะ กินข้าวกับน้ำพริก
พาพี่น้องพาไปเบิ่งหลังเวทีก่อน สิเป็นจั่งใด สิไปได้บ่พี่น้องหลังเวที มาจื้นแฮงแท้ ย้านรถติดแท้ สิไปงานต่อได้จั่งใดคันมันติดนี่ ป๊าดเบิ่งพี่น้อง จื้นคือหยังเด้นี่ เที่ยวเข้าห้องน้ำเบิดคืนนี่พี่น้องก็สภาพแบบจั่งซี้ล่ะ จื้นคักแฉะคักเลย นี่แหละครับเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีใกล้สิเบิ่ง ล่าสุดตอนนี้รถติดแล้วพี่น้อง เออ ปู่เอ้ย อยู่ออกให้ได้เด้อ ลูกหลานจะได้ไปงานต่อ ผ่านพ้นไปด้วยดี เบิ่งเนี่ยพี่น้อง หลังเวที นี่แหละ อยู่จังซี่แหละครับ นี่ อยู่จังซี่แหละ กำลังเอารถไถมาดึงครับ เป็นแบบนี้จะไปงานได้ยังไง พี่น้องเอ้ย อันนี้ติดจังซี่ ตุ่มคักโพดเบิ่งเนี่ย เอา จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทีมเบื้องหลังนะครับ พี่น้องครับ เอารถไถมาอยู่แล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เอาฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ